นี่เป็นกล้วยเตี้ยนะคะ พันเตี้ย เดี๋ยวจะชิมสักลูกหนึ่ง สุกขาเครือเลยนะจ๊ะ ทุกคนพามาดูต้นกล้วยจ้า เป็นกล้วยพันเตี้ยนะคะ ดู ความสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตร นิดๆนะคะ ก็ติดเครือแล้ว อันนี้กำลังจะแก่นะจ๊ะ ดูค่ะ ต้นนี้เตี้ยจริงๆค่ะ อันนี้คือความสูงของแคทนะ แคทสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรนะคะ แต่ว่ากล้วยตรงเนี้ยเท่ากับความสูงเขาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเองนะคะ ก็คือมันโน้มลงมานั่นแหละค่ะ ความสูงของต้นกล้วยก็จะอยู่ประมาณนี้นะจ๊ะ สองเมตรไม่เกินสามเมตรโดยประมาณค่ะ กล้วยเตี้ยนะจ๊ะ เหมาะที่จะปลูกอยู่ที่บ้านค่ะ คือดีมากๆเลย เขาไม่ได้ต้นสูงนะ ลูกของเขาก็กินอร่อยนะคะ จะมีความหวานแล้วก็มีอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ บางครั้งก็ไม่เปรี้ยวเลย แต่แคทจะชอบชุดที่มันมีความอมเปรี้ยวมากกว่าจะอร่อยมากนะคะ เนี่ยคือความสูงของเขาจะอยู่แค่ขอบกำแพงนี้เอง ไม่ถึงสองเมตรนะคะ นี่นะ แล้ววันนี้จะพาไปดูอีกต้นหนึ่งที่สูงกว่าต้นนี้นะคะ เขาเพิ่งจะแตกหัวปีออกมา ซึ่งเป็นต้นกล้วยที่ประหลาดมากนะ แตกหัวปีบนยอดกล้วยนะคะ ต้นนี้ค่ะ ดู ปลีของเขาอยู่บนยอดเลยนะ นี่ก็เป็นกล้วยเตี้ยอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่มีความสูงสมบูรณ์ที่สุดเลย ตอนนี้ปลีของเขาแบบใหญ่มากเลยนะคะ อยู่บนยอดเลย ดู ใหญ่โต เป็นปลีกล้วยที่ใหญ่โตมโหฬารมากเลยค่ะ เป็นกล้วยที่แปลกนะคะ ออกปลีอยู่บนยอด <laughs> ตอนนี้แคทกำลังเร่งขยาย อันนี้ก็เป็นหน่อกล้วยนะคะ ตอนนี้มีคนจองไว้หลายหน่อ ผลิตไม่ทันนะคะ ต้นนี้ก็สูงมากแล้วนะ แต่ว่ามีหน่อเล็กๆเนี่ยมีคนจองแล้วนะคะ นี่อีกหน่อหนึ่ง อันนี้ก็รอส่งนะคะ ส่วนหน่อนี้เล็กมาก ไม่รู้จะออกใบอย่างไรนะคะ ตอนนี้มีส่งเต็มที่คือสองหน่อนะคะ จองจองกันไปก่อน เพราะว่าหน่อกล้วยมันออกช้าค่ะ <laughs> ก็ถือว่าเป็นต้นกล้วยที่แปลกดีนะคะ ออกปีกลางยอดเลยนะจ๊ะกล้วยเตี้ย แล้วก็เป็นกล้วยที่เหมาะที่จะปลูกภายในบ้านค่ะ เพราะต้นมันไม่สูงมากนะคะ ใบก็ใหญ่นะคะ ใบใช้ดีมาก ใหญ่โตมโหฬาร ลูกก็อร่อยนะคะ เหมาะที่จะปลูกภายในบ้านมากๆเลยค่ะ แบ่งปันต้นกล้วยพันธุ์ดีๆอีกหนึ่งพันค่ะ บ๊ายบาย มีกล้วยเตี้ยอีกต้นหนึ่งนะจ๊ะ วันนี้แคทกำลังจะมาเอาหัวปีเขานะคะ นี่ กำลังได้ที่เลยค่ะ เพิ่งมองเห็นนะคะ เพราะว่าป่ามันรกเดี๋ยวให้พี่ภูมิมาตัดเอา พี่ภูมิจะเป็นคนเฉาะหัวปี วันนี้เราเพิ่งตัดไปหนึ่งเครือนะคะ สุก เรียกว่าสุกคาเครือเลย กล้วยเตี้ยปลูกไว้ติดบ้านมีประโยชน์มากค่ะ ต้นก็เตี้ยเล็กนะคะ ไม่สูงเท่าไหร่ไม่สูงเกินไป ใบกล้วยก็ใหญ่ใหญ่ นี่เป็นกล้วยเตี้ยนะคะ พันเตี้ย เดี๋ยวจะชิมสักลูกหนึ่ง สุกขาเครือเลยนะจ๊ะ อืม กล้วยพันเตี้ยนะคะ อันนี้สุกคาเครือเลย มันเพิ่งเริ่มสุกเองนะคะ จะลองชิมดู อืม ชิมกัดชิมเมื่อครู่นะคะ มันมีความอมเปรี้ยวอมหวาน บอกตามตรงว่าชอบกล้วยรสนี้ค่ะ ถ้าหวานจัดนี่กินไม่อร่อย ต้องมีอมเปรี้ยวอมหวานนิดนึงนะคะสำหรับกล้วยเตี้ยนะ เพิ่งเริ่มสุกนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้ะ